ช่วง Magical Inventions
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Magical Inventions นะคะเป็นช่วงที่เบสก็จะมาสอนทุกคนทำงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เบสมาเอาใจน้องๆทุกคนที่เพิ่งจะเปิดเทอมไปได้ไม่นานมานี้นะคะน่าจะเปิดเทอมกันครบทุกคนแล้วเนอะก็เบสก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยทำตารางสอนตามสไตล์ของเบสซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเบสก็จะมาทำตารางสอนเป็นลาย Sanrio นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเราไปดูอุปกรณ์แล้วไปทำพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะง่ายมากๆเลยการทำตารางสอนนะคะ basic สุดๆน่าจะมีอุปกรณ์กันทุกคนแน่นอนค่ะอย่างแรกก็จะเป็นตัวกระดาษ A4 ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวดินสอแบบไหนก็ได้นะไม้ก็ได้กดก็ได้ยางลบค่ะปากกาตัดเส้นไม้บรรทัดแล้วก็จะเป็นกรรไกรนะคะและสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นสีค่ะซึ่งสีเนี่ยเบสเตรียมมา2แบบด้วยกันก็จะเป็นตัว marker กับสีไม้นะก็คือยังไม่ได้คิดเลยนะคะว่าจะดีไซน์ออกมาแนวไหนแต่ว่าก็เตรียมไว้ก่อนเผื่อว่าแบบอยากใช้แบบนี้จะได้ใช้ได้เลยนะคะก็ไม่บังคับนะคะน้องมีสีแบบไหนก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันค่ะก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะเมื่อเราวาดรูปไม่เก่งนะคะเราจะใช้วิธีการลอกลายจริงๆพี่แนะนำให้ลอกลายทุกคนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการลอกลายเนี่ยเราจะได้ภาพออกมาที่มันเป๊ะแล้วก็สวยงามนะคะถ้าวาดเองเนี่ยถ้าแบบน้องวาดไม่เก่งจริงๆเนี่ยภาพออกมาก็จะไม่สวยตามที่เราตั้งใจไว้เนาะก็เร่งแสงโทรศัพท์ให้สว่างที่สุดนะคะแล้วก็ซูมเอาเท่าที่ต้องการว่าเราต้องการภาพประมาณไหนนะคะอย่างพี่ต้องการภาพประมาณนี้ก็จะแบบซูมให้ได้เห็นประมาณนี้นะคะจากนั้นเราจะใช้ตัวกระดาษ A4 ค่ะวางทาบลงไปบนสมาร์ทโฟนบนโทรศัพท์มือถือของเรานะแล้วก็ทำการลอกลายเลยค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะตัดเส้นแล้วก็ระบายสีค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเบสจะตัดตัวนี้แต่ว่าเบสจะไม่ตัดทั้งหมดนะจะเหลือข้างล่างเอาไว้นิดนึงนะคะแล้วก็ตัดตามรอยตรงนี้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ว่าจะทำเป็นดีไซน์แบบไหน เบสจะทำการตัดนะคะ ตัดเป็นเหมือนกับคลื่นคลื่นคลื่นเมฆรอบๆตัวนี้ค่ะ หลังจากที่เบสตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระดาษของเบสก็จะเป็นคลื่นคลื่นคล้ายๆเมฆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเขียนลงในตารางสอนของเราเลยค่ะ ก็เริ่มจากหัวตรงนี้นะคะ ก็จะใช้สีเมจิกหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีนะคะ ก็ไปตามหาอุปกรณ์กันตามใจชอบเลยนะ อันนี้เบสก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าต้องใช้เป็นสีไหนสำหรับเบสแล้วเนี่ยเบสจะใช้สีเมจิกสีดำนะคะ เขียนคำว่าตารางสอนเลยค่ะ ดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยนะ จะทำเป็นคลื่นๆจะทำเป็นอะไรก็ตามสไตล์ของทุกคนเลยนะคะ มีความหมึกแอบเลอะตรงนี้เล็กน้อยแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรใช้ลิควิดลบเอาได้นะคะ ต่อไปนะคะ มีตารางสอนแล้วเนี่ยเราก็ต้องจะมีวันแต่ละวันใน1สัปดาห์ใช่ไหมทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวใช้ตัวดินสอร่างกันก่อนก็ได้นะคะ ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะก็เริ่มจากตรงนี้เลยละกันนะคะ วันจันทร์ก็ MON ละกันนะคะ วันอังคารค่ะ วันพุธค่ะ จากนั้นเนี่ยเบสจะใช้เทคนิคเดียวกับการทำป้ายชื่อนะคะ น่าจะได้ดูเทคนิคการทำป้ายชื่อเรียบร้อยแล้วเนอะที่แบบว่ามีชื่อของเบสแล้วก็มีตัวการ์ตูนอยู่ข้างบนนะคะ ใช้เทคนิคเดียวกันก็คือเราจะนำตัวละคร Sanrio แต่ละตัวเนี่ยมาแทนที่ในตรงนี้นะคะ ในแต่ละวันต่างๆ อย่างเช่นวันจันทร์เนี่ยเบสแทนที่ด้วยปอมปอมปุรินนะคะ ก็ใส่หัวเจ้าปอมปอมไปเลยนะคะ ตามด้วยตัวหูของเขาแบบนี้ เห็นไหมก็จะแทนตัววันจันทร์ตัวนี้นะคะ วันอังคารเบสแทนด้วยตัวอะไรดีอะไมเมเหมือนจะซ้ำไปแล้วอะค่ะ แต่ว่าจริงๆเบสชอบไมเมอะไมเมก็ได้นะคะ เป็นโบของ My May นะคะ วาดเฉพาะตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวประกอบของเขาอะให้คนเข้าใจว่าเนี่ยมันคือ character ตรงนั้นไม่จำเป็นจะต้องแบบวาดทั้งหมดเลยนะคะ วันพุธเบสอยากให้เป็นตัว วันพุธจะมีเคโลใช่ไหมคะที่เป็นสีเขียว โอเค เคโลก็ได้นะคะ เป็นตาเคโลโผล่มานิดนึง เห็นเป็นตาไหมเอ่ย <laughs> อ่ะ มีปากหน่อยเดี๋ยวคนจะไม่รู้ว่าเป็นเคโลนะคะ วันพฤหัสตัว Sanrio ที่เป็นวันพฤหัสเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเบสจะแทนด้วยกูเดทามะละกันนะคะ นี่นะคะ วันพฤหัส ส่วนวันศุกร์สีฟ้านะคะ ขอเป็นตัวชินนามอนละกันค่ะ แบบนี้นะคะก็จะได้สัญลักษณ์แทนแต่ละวันทั้ง 5 วันเรียบร้อยนะคะ จริงๆตรงนี้เนี่ยเบสแอบแบบวาดชิดมานิดนึง ถ้ากระเถิบมานิดนึงจะสวยมาก งั้นเดี๋ยวเบสไปแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็เรียบร้อยแล้วเนอะก่อนที่เราจะไปตัดเส้นเดี๋ยวเราทำตรงรายละเอียดตรงอื่นก่อนนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเวลาต่างๆเนอะเวลาก็อาจจะเราอาจจะใส่ข้างบนตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นเวลา ก็จะมีตั้งแต่กี่โมงก็ว่าไปนะคะ อันนี้เนี่ยของพี่จะเป็น 8 โมงถึง 9 โมง 40 นะคะ คาบแรกก็จะเป็น 8.00 ถึง 9.40 น.นะคะ แล้วก็จะเป็น 9 โมง 50 ถึง 11 โมงครึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นพักกลางวัน พักกลางวันเนี่ยน้องๆจะทำเป็นอะไรก็ได้นะคะ พักกลางวันเนาะ พักนะคะ อาจจะแต่งเป็นรูปดาวรูปอะไรก็ได้ ของพี่เป็นรูปดาวแล้วกัน แล้วก็เวลาต่อไปเลยนะคะ เป็นเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง และสุดท้ายเป็นบ่าย 2:20 ถึง 16.00 น.นะคะ อันนี้จะเทียบกับตารางเรียนเมื่อปีที่แล้วละกันนะคะ อันนี้คือเหมือนกับว่าจำลองขึ้นมานะ จากนั้นเนี่ยพอเป็นชื่อวิชาต่างๆนะคะ เราก็ดีไซน์ตามใจเราเลยว่าจะเอาเป็นลายยังไงนะคะ อาจจะวาดเป็นตัวละครทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ซึ่งพี่เบว่าจะทำแบบนั้นเหมือนกันนะ ก็จะเป็นชื่อวิชาแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวละครค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะของเบส เดี๋ยวจะไปตัดเส้นแล้วก็ลงสีแล้วก็ตกแต่งนะคะ ก่อนจะไปเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ อันแรกเนี่ยเบสจะวาดเป็นคล้ายๆกับหัวปอมๆนะคะ อันที่2วาดเป็นสตรอเบอรี่เพราะว่าเหมือนกับ My Melody ชอบออกมาคู่กับสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันที่3ไม่รู้จะวาดอะไรก็เป็นเมฆแล้วกันนะคะ เป็นธีมเคโล อันที่4วาดเป็นเปลือกไข่ค่ะ และอันที่5เป็นเหมือนกับฟองสบู่ธรรมดานะ เป็นธีมของชินามอนนะคะ ก็จะตกแต่งคือเดี๋ยวตัดเส้นลงสีแล้วก็ตกแต่งรอบๆอะค่ะ มีอะไรที่แบบว่าคิดออกจะใส่เพิ่มลงไปก็จะใส่ลงไปให้ได้เห็นกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพหลังจากที่เบสได้ตกแต่งระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวตารางสอนแต่ว่ายังไม่เสร็จไปซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าตอนต้นคลิปเนี่ยเบสได้ทำตัวนี้เอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบสเนี่ยจะติดกาวสองหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเอาตัวนี้เนี่ยโผล่มาตรงนี้ให้เป็นตารางสอนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปสอนทำตารางสอนสไตล์ของเบสเป็นลาย Sanrio แบบนี้นะคะหากน้องๆชอบเนี่ยอย่าลืมทำตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ